เก่าคันทักไทยสวัสดีที่กาลังติดตามหาสรงส่งบ่าวหน่อยอาคาอยู่เนาะมื้อนี้บ่าวหน่อยครัมีคนรู้สึกว่าอยากเข้าป่าเนาะทุกคนเพราะว่าอยู่ในเมืองก็มีควรู้สึกว่าเบื่อนิดนึงเนาะเพราะว่าแต่ละมื้อก็อยู่แต่ในตัวเมืองน่ะทุกคนมื้อนี้เลยบ่มีเวียกหยังเฮ็ดน่ะทุกคนเลยต้องเข้าไปป่านิดนึงเนาะเพราะว่าเฮาก็เปนยิงนกก็มีอุปกรณ์ก็มีซ่นี่เนาะมีกระสุมหรือว่าอย่างยิงนกอะไรทุกคนมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ไปน้ำแบบแกวจูมูเฮาเนาะแล้วอุปกรณ์ที่เยาต้องใส่ก็คือไม้หินในนังของอะไรทุกคนเลยมนโมงไหวเดี๋ยนี้เนาะก่อนสิเอานนี้เป็นยิงนะ่งเนาะเดี๋ยวนี้บ้านหน่อยยังบนแน่ใจเนาะว่าสิได้จัดกี่ตัวนะแต้โบเป็นอย่างเนาะบ้านหน่อยสิพาทุกคนไปเนาะแล้วสิขึ้นไปภูเขาอนะละทุกคนแล้วก็บ้านหน่อยสิพาไปเบืองว่าบ้านหน่อยอาคาสิยินได้จักกี่ตัวนะเนาะเป็นในการกับลุกไปลุ้งนังกันเลยเนาะเป็นในการทีต่ตามพรนะสุนไปยาวๆเนาะเป็นในการควบกันที่ภูเขาทุกคน ทุกคนเดี๋ยวนี้ก๊านหน่อยลืมกาแฟไปเนาะเพราะว่าบอกเอากาแฟเราไปกินข้าวแล้วเนาะเดี๋ยวนี้บอกหน่อยสิได้กาแฟเอากาแฟอีกท่นึงเนาะเพราะว่าบอกไอ้ปากแกเอาแต่ว่าหลายคนตามลืมกันหมดเลยทุกคนดึงกันหมดเลยสิได้ไปเอากาแฟทุกคนกินข้าวแล้วเนาะทุกคนทำเพราะเอาอันนี้ไปเว้ยกินข้าวแล้วทุกคน เอาละตอนนี้เฮาก,กำลังขึ้นดอยเนาะโอ้ยโคตรมือเนื่องจากว่าเฮาเลยบอได้เห็นวียกโดนแล้วก็บ่ได้เข้าป่าแบบนี้มาโดนแล้วกันยางอันนี้โทษมันโคตรมืออ่นนี้ก็รุนกันไปเบิงว่าสิได้จักโตแล้วเนาะมือนี่เนาะอ่ามือนี่ขอบอกไว้เลยว่ามือนี่ค่อยนี่แหละสีเป็น MVP MVP ในตำนานในการล่านกอเนยังว่า MVP ในตำนานในการในการยิงนกด้วยๆๆอย่างยิงนกอันนี้แหละนี่ๆกูได้นกตัวนึงแล้วนี่ไงกูได้นกตัวนึงแล้วแต่มันบูดแล้วจะบ่วไปฆ่ามันนะสงสารมันแท้เด้เอาอีกเ ก่อนนั้นนี่ยเราก็เคยไปแล้วเนาะเมื่อวานซึนสงสัยข้างหน้านี่มันมีทิวทัศน์หรือว่าวิวมันโคตรงามเลยจังเลยสิพาไปเบิง้งจังเลยสีไทยให้เบิ้งเด้อคือมันคือแบบว่ามันอยู่ในภูด้วยคือบบว่ามันมันมีแต่พงหญ้าหญ้าขาหญ้าขากับแบบมันเขาเลี้ยงควายเลี้ยงงวัวจังเลยพาไปเบิง้งนี่ไง ข้างนั้นนี่ข้างนั้นนี่โอ้นั่นละนั่นละนักล่าอมิตรพุทธแบบนั่นนั่นนั่นเป็นเป็นในเป็นตัวเมืองห้วยทรายเด้อแถวๆนั้นแล้วก็พุทธไกลๆพุ่นเป็นน่าจะเป็นฝั่งไทยอันนี้เป็นอันส่วนไฮของเขาน โอ้ม oh, anyway> ือน e ี่ฝนตกก็บรตกบตกกบแมเนตกก็บได้ยางเทฮัลโลเปิดตัวยังเทเนาะอันนี้แหละที่ค่อยวาน่ะวิวนะ beng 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 je nga tau he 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 nga ti tau ke lo ne o baby i'm so much love baby a tua mga mamu langsa นี่ทุกคนนะต้องนี่มูของคอยกับยิงได้ตัวนึงแล้วเนาะสิพาทุกคนไปบึง้งเนาะนี่ทุกคนเดี๋ยวนี้ักเกี่ยวกันยิงได้ตัวนึงเลยเด้อนี่ได้ตัวหน่อยเนาะแต่กับพนใจเนาะสิได้กินแล้วทุกคนนะสิได้ย่างตัวนี้กินละนี่ลองไปเบึ้งทางหนาอีกหน่อยนึงเนาะทางหนาได้ยินเสียงนกมากลายทุกคนนะไปลุยยิงทางหนาเด้อทุกคน ว่าสิมายิงนกย่างกินอยู่ปลาเนาะสุดท้ายยังบดได้จักตัวเถอะทุกคนนี่กินข้าวกับมะเพ็ดดิบแล้วกับมีมักทัวเนาะทุกคนนี่เขากินอย่างอร่าอร่อยเลยดูเชยเฮียเพชรป่นกับมีเพชรดิบกับมีเนาะ,ะกินข้าวกันนี่ไปก่อนเนะาะจะมาเป็น,นแนวใดละ่ะสิไายทอมพุซนเบิ้งนเนาะว่าสิได้จักตัวนะใช่ชิกรร จนน้อยเป็นดาราสิทายเบิ่งอีเด้อทุกคนว่าสิได้จักกี่ตัวหั่นน่ะเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้เทื่อเนาะได้นี่ทุกคนมื้อนี้กมีคนื้อมือแห้งเนาะทุกคนเพราะว่าบ่ได้นกจักตเลยเนาะคิดว่าสิได้หลายตแต่ว่าสุดท้ายมาบ่ได้จักตเลยได้แต่ตัวน้อยๆนี่ตัวนึงซือเนาะก็กัดมาฮอกเมือนแล้วทุกคนนี่ประมาณนี้เนาะบอนเทียวอยู่กลังคาสีทุกคนแ่ โบมันโบมันทุกคนเลยเบาเพล็กเนาะตัวที่สิเลืองเลืองแม่นะทุกคนไซมือเนะทุกคนเลยตัวเมืองกับประมังนี่เนาะนอกเมืองอันนี้บ้านน้ำหอเตาเดียวกับคลองข้ามซอยลายทุกคนเลยงามอีหลีเนาะเขาจะก็เลี้ยงงัวควายไว้ยวักไรทุกคนเลย